วัสดีคร
อ่าสวัสดีคัรับสวัสดีครับผู้จัดการเล็ก
บ อ่า พี่การเล็กนะครับ แล้วก็น้องปอนนะครับที่กมลการยางนี่ป่ากล้วยอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อ่า
สำนักแต่งชื่อดังนะ วันนี้พี่การเล็กนะครับ
อ่ะ
เอารถมาสี่คันนะครับ เป็นรถที่รอส่งมอบทั้งนั้นเลยนะครับ มีรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
มา
ไป
ดูผ่านๆอาจจะเหมือน
อ่า
มิวเอ็กซ์ สี่คันใช่ป่ะ
เหมือนกันหมดเลยนะครับสี่คัน
แต่ว่าคันนี้เป็นกระบะครับเกรด Z เนาะ
อ่า ตัวนี้เป็นอ่าสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ
อ่าใช่ครับ
ตัวนี้ทำแปลงหน้ามิวให้เรียบร้อยเลย
แรงหน้ามิวหล่อเห็นปะมองไปนี่คือเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีของแต่งก็คือมีฝากระโปรงนะครับทรง
อ่าหล่อเลยนะครับ ครับ อ่า ฝา
A เหมือนเดิม
เกมนะครับ
เหมือนเดิมรับประกันหนึ่งปีเหมือนเดิมนะครับนี้
ล้อยางตัวไหนครับผม
ล้อยางแน่นอนว่าเป็น Pro Max นะครับ แล้วก็ยางดีเลย
ครับ อ่าสี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
เอสอ่า
S Japan เลยญี่ปุ่นเลยครับสองหกห้า
ญี่ปุ่นเลยนะครับ
สิบ สิบแปด นะครับ
เซ็ตช่วงล่างเป็นแบบไหนครับ
ใช่ แล้วก็คันนี้โหลดย้ายแหนบนะครับ หน้าหนึ่งหลังสอง
อ่า
แล้วก็มีโช้ค Profender Monotube สองจุดศูนย์ ด้วย
ครับผมถ้าเรื่องของยีราฟแคะนะครับ
อ่า
การจัดทรงนี่คือที่นี่แหละคือที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ต้องมีการมาแก้งานเลยนะครับ อ่าต่อมาเลยนะครับ
อ่า
ซ้ายมือของผู้จัดการเล็กนะครับเป็นสีแดงเอสนานะครับ
อีกหนึ่งคัน
อ่า เครื่องยนต์ สามพัน Elegant นะครับ
นี่ชุด
โอ้โหวันนี้แต่งหล่อเลยนะครับ
สวยมากนะครับ
อ่า
คุมโทนแบบดำดุดำด้าน
ครับผม
อ่าผมว่าช่วงนี้เครื่องสามพันมาเยอะมากคนออกเยอะ
มาเยอะนะครับมาเยอะคือกดคันเร่งปุ๊บไปเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า
ใช่
คันนี้นะครับใส่ฝา เคเอ็ม
ฝาใช่ครับ
นะครับ โอ้โหช่ำๆเลยนะครับ อ่า
ครอบกระจกด้วยอีกหนึ่งคู่ครับคันนี้
ครอบกระจกนะครับคาร์บอน ภายนอกเป็นฟิล์มใสสีเขียวด้วยนะครับอาร์
สวยเลย
สิบนะครับ เรียบร้อยเลย อ่าตัดด้วยคิ้วล้อดำด้าน
อ่า ใช่
ครับ
ล้อทีอี
ล้อตัวไหนยางตัวไหนครับผม
เป็นล้อ ที อี นะครับดำด้านหยอดแดงนะครับ
ครับ ครับ
เหมือนเดิมอยู่แล้วที่นี่ต้องใส่แบบ Pro Max เทียบแท้
อ่ายางตัวไหนครับผม
อ่า แล้วก็เป็นยาง Toyo เอส ที สาม นะครับสองหกห้า
ครับ
สิบ สิบแปด ญี่ปุ่นเหมือนกัน
เซ็ตช่วงล่างเป็นยังไงครับ
แล้วก็เป็น Profender ครับ Green Series ปรับ
ครับ
สิบหก ระดับ
อ่า
โหลดหน้า หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ
ข้างหลังล่ะครับ
แล้วก็ด้านหลังเป็น Piggyback ปรับ แปด นะครับ พร้อมสปริงโหลด
อ่า
สอง นิ้ว
ครับผมก็คือหล่อๆเลยนะครับ สามพัน Elegant ตัวนี้นะ
ชุดนิยมเลยนะครับตัวนี้
อ่าชุดนิยมเลยนะครับ
อ่า
อ่า มี สามพัน แล้วเดี๋ยวมาดู
หนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้า
กันบ้าง
อ่า หนึ่งจุดเก้า Elegant นะครับ สีขาวมุกโดลไม้นะครับ
ใช่ คันนี้ก็อ่าเป็นทรงเดิมนะครับ คันนี้ยังไม่โหลด
อ่า ทรงเดิม
อ่าแต่มีคาร์บอนต้องหล่อแหละ
ครับผม
อ่าทรง A นะครับ
สะดุดตาเลย
ใช่ ล้อครับ
ครับ
น้ำตาลไหมนะ หยอดขาวนะครับ
ครับ
แล้วก็รัดด้วยยาง สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับ
อ่า สิ่งไซดี
สองห้า สี่สิบแปด เหมือนกัน
เป็นล้อตัวไหนครับผม ล้อ
เป็นแน่นอนว่าตัวนี้จะเป็นเอ่องาน เค เอ็ม ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็มีคิวล้ออีกหนึ่งชุด
คิ้วล้อ
นะครับ
คันนี้แต่งสไตล์ฟิล์มสีดำนะครับ ที่นี่ให้ฟิล์มดีๆ อ่า ให้ฟิล์ม Hi-Kool Ceramic Black Edition นะครับ
อ่าช่วงนี้ไฮคูเขามีฟิล์มตัวใหม่เปิดเพิ่งเปิดตัวด้วย
อ่า ฟิล์มฟ้าใสครับ
ฟ้าใสแต่ว่าเป็นเซรามิก
อ่า Blue Alpha นะครับ
อ่าใช่
Blue Alpha ครับผม
ก็จริงๆ
อ่า
ถ้าอยากได้ก็สามารถ request ผู้จัดการเล็กได้เหมือนกัน
ได้เลยครับ ยินดีครับผม แล้วก็คันนี้
ท็อปสุดเลย
ไฮไลท์เลยครับ ตัวท็อปสุดเลยก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อ Phantom นะครับ สีขาวมุกโดลไม้นะครับ ตัวนี้ล้านหกเลย ตัวท็อปเลยนะครับ แล้วตัวนี้
ไม่มีท็อปไม่มีท็อปกว่านี้แล้ว
อ่า ไม่มีท็อปตัวนี้นี่แต่งเต็มเลยนะครับ
อ่
อ่า
อันนี้ก็ผู้จัดการเล็กก็แรปหลังคาแบบครึ่งคันมาแล้วนะครับ
แรปหลังคาด้วยฟิล์มคุณภาพดีนะครับของอันติเมทนะครับเราจะลงเล่มให้เลยนะครับเมื่อกี้นี้ฝากระโปรงนะครับสีดำรถสีขาวเราก็ลงขาวดำ
ใช่ ก็ลงเล่มให้เรียบร้อย
สีแดงสีดำแล้วก็ลงแดงดำให้เลยอ่าคันนี้นะครับก็ลงขาวดำให้เหมือนกันครับ
อ่า สวยเลยนะครับคันนี้ก็เป็นล้อเบาด้วยนะครับโปรแม็กนะเทากันนะครับแล้วก็รัดด้วยยางญี่ปุ่นเช่นกันนะครับ
อ่า ครับผม อ่า
สี่สองศูนย์เอส
สี่สองศูนย์ เอส นะครับ
ใช่ครับ สองหกห้า
ปีสองสามเลยนะครับ
หกสิบสิบแปดอ่าแล้วก็คันนี้ช่วงล่างแน่นนะครับ
แน่นเลยนะครับ
Profender Queen Series พร้อมปีกนกโหลดปรับองศานะครับแล้วก็ลูกหมากกันโคลงครบทุกจุด
ครับผม อ่ากันโคลงของ เค เอ็ม เลยนะครับ
อ่านี่รับประกันอยู่แล้ว
แล้วก็ ฟิล์มใสด้วย
สวยสวยเลยนะครับ
วันนี้ก็ไฮคู อาร์สิบ นะครับฟิล์มซิ่งเลยนะครับ
คือเรียกว่าผู้จัดการเล็กจะใช้ฟิล์มไฮคู
ฟิล์มไฮคูเลยครับ
ทั้งหมดเลย
อ่าคุณภาพดีแล้วก็สังเกตดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันนู้นอีกคันหนึ่งนะครับเป็นปิกอัพแปลงหน้ามิวนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z เลยนะครับ ใส่สินค้าคุณภาพดีทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า อีซูซุสยามซิตี้เนี่ยเลือกแต่ของดีนะครับมีคุณภาพล้อนะครับก็อย่างดีนะครับยางก็ยางญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็คือลงเล่มให้เลยเวลาเราลงฝากระโปรงนะครับสีดำนะครับรถสีแดงก็คือดำแดงขาวดำก็คือลงให้หมดเลยนะครับอ่า
ใช่ครับ ใช่ ไร้ปัญหาแน่นอนคือวันรับรถเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรแล้วพร้อมขับจบแน่นอนนะครับ
ครับผม อ่าก็คือเรามาทำกับร้านดีร้านดังนะครับแล้วก็สินค้าคุณภาพดีนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าทุกท่านที่สนใจนะครับทักมาได้ที่ Facebook ของ Isuzu สยามซิตี้ทุกสาขานะครับเรามีสาขาครอบคลุมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลแต่ถ้าเกิดมาหาผู้จัดการเล็กก็คือลำลูกกาคลองสี่นะครับ
ใช่ ใช่
ใกล้ๆกระมวลการยางนะครับเบอร์โทร
ครับ
ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ ถึง เก้า นะครับเบอร์โทรผู้จัดการเล็กก็คือ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หก เจ็ด แปด สอง ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก เก้า หก เก้า เบอร์โทรของกระมวลการยางเบอร์อะไรครับผม
อ่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ครับ เก้า สอง เจ็ด แปด แปด หก เหมือนเดิมนะครับก็สามารถสอบถามล้อยางจัดทรงอะไรก็ได้แล้วแต่แล้วก็เหมือนเดิมครับออกรถอย่าลืมคิดถึงสยามซิตี้เพราะว่า มิวเอ็กซ์ เขาเป็นเบอร์หนึ่ง สองปีซ้อนอยู่แล้วนะครับ
สองปีซ้อนครับผมปีนี้เราจะทำเป็นปีที่สามให้ได้แต่เราก็ยืนยันในคุณภาพเดิมก็คือเลือกอาร้านดีสินค้าดีมีคุณภาพแล้วก็มาจัดโปรให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
อ่า ครับผม
พบกันใหม่ในคลิปหน้า
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ